ยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด จับมือไว้แล้วสู้ไปด้วยกันยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด สู้ด้วยน้ำใจแห่งนักกีฬา มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวและสามัคคีเราจะมาเชียร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ รวมพลระดมกำลังเพื่อเราจะสู้ต่อไปหนทางยังอีกยาวไกลจะไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่น ขอให้เรา สู้ต่อไป ยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด จับมือไว้แล้วสู้ไปด้วยกันยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด สู้ด้วยน้ำใจแห่งนักกีฬา จับมือไว้แล้วสู้ไปด้วยกันยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด สู้ด้วยน้ำใจแห่งนักกีฬา ยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด จับมือไว้แล้วสู้ไปด้วยกันยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด สู้ด้วยน้ำใจแห่งนักกีฬา มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวและสามัคคี
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเกมแรกของยโสธรยูไนเต็ดซึ่งก็เปิดบ้านเอาชนะยักษ์แสดไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ หลายคนก็คงใจหายใจคว่ำนะครับ แล้วก็ลุ้นกับเกมหนักพอสมควร เราจะไปฟังเสียงของนักเตะหลังเกมกันเลยดีกว่าครับ
เกมก็ ถือว่าน้องๆทุกคน รวมใจกัน สู้ด้วยใจ แม้ทีมเวิร์กเราจะสู้เขาไม่ได้ แต่ว่า ด้วยแท็กติกของโค้ชแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่ลงไปเล่น ทำหน้าที่ได้ตามสตาฟโค้ชสั่งการลงไปก็ได้ตามเป้าที่โค้ชวางแผน ก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณน้องๆที่ช่วยกัน ขอบคุณมากครับ
แล้ว ยิงลูกแรกได้ในแมตช์แรกเลยเป็นยังไงครับรู้สึกไง
ก็ถือว่าโอเคครับ สร้างความมั่นใจ ให้ตัวเองแล้วก็ทีมชนะด้วย ก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดี แล้ว ก็มีความมุ่งมั่นให้มากกว่านี้ ครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอ้ จะทายเหรอครับ
<laughs> เอาลูกแรกลูกที่ยิงเป็นยังไงครับคิดว่าลูกนั้นเป็นยังไงมั่ง
ไม่รู้ครับมันฟุกครับ มันฟุกครับ
จังหวะดีไหม ให้เครดิตให้เครดิตหน่อย
ซ้อมจังหวะซ้อมอาจารย์ซ้อมบ่อย
ลูกซ้อมเลยใช่ไหมครับลูกนี้ นี่
พี่จะถ่ายแล้วพี่
เอลงไปเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีทำให้ทีมชนะพี่
ครับ รู้สึกยังไงกับ ระหว่างเกมครึ่งแรกกับครึ่งหลัง
ก็ครึ่งหลังเราอาจจะ เล่นไม่ดีเท่าครึ่งแรกแต่ครึ่งแรกก็เล่นดีแต่ โดนยิงประตูก่อนก็
ครับ
กดดันพี่มันร้อนด้วยมันร้อนเลยครับครึ่งหลังเล่นสบายกว่าเพราะว่ามันร่มมันเย็น ครึ่งแรกมันร้อน
พอใจไหมครับ3แต้มนี้
ก็พอใจครับพอใจครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครึ่งแรกมันเล่นไม่ได้อากาศร้อนนะครับ
ครึ่งแรกเป็นยังไง ครับ
มันพอดีครึ่งหลังเปลี่ยนอีกระบบหนึ่งก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ
ครับ3แต้มวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พอใจครับพอใจครับ
คิดว่าเกมต่อไปจะรูปเกม
น่าจะดีกว่านี้ครับน่าจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าเล่นด้วยกันก็น่าจะเริ่มเข้าหากันอะไร
ครับผม เกมครึ่งแรกรู้สึกไหมครับว่ามันไม่ค่อย ลื่นเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับรู้สึกครับเพราะว่า มันเป็นเกมแรกด้วยทีนี้มันต้องเล่นด้วยกัน
ครับ
มันเหมือนทำความเข้าใจกันนะครับ
ครับ
พอครึ่งหลังก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไว้แล้วสู้ไปด้วยกันยโสธรยูไนเต็ดยโสธรยูไนเต็ด สู้ด้วยน้ำใจแห่ง
ดูเหมือนว่าเจ้าโจ้ของเรานี่จะเป็นกองหน้าฝีเท้าคมแต่ว่าพูดน้อยนะครับก็เอาเป็นว่ายังไงให้กำลังใจนักเตะของเรากันต่อครับนัดหน้าไปเยือนกาฬสินธุ์นะครับส่งกำลังใจไปให้นักเตะของเราเก็บชัยชนะให้ได้วันนี้เวลาหมดแล้วครับสำหรับ YUTV พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
สู้ด้วยน้ำใจแห่งนักกีฬา